กราบสวัสดีค่ะ พบกับเขาอีกแล้วเนาะเขาหยก playpuzzle จ้า วันนี้ก็มาเคลียร์ quest นั่นเองเนาะเคส quest อีเวนต์มันเยอะเนาะก็ <laughs> ค่อยๆเคลียร์ <laughs> เดี๋ยวมาเล่น มาเล่นอีเวนต์ต่อไปกันดีกว่า โอ้โห รัว อีเวนต์ไหนบ้าง อีเวนต์นี้คือรอไปอีกสี่วัน เหมือนที่บอก เนี่ย สามสี่วัน รอไปก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าเคลียร์ไปแล้วไง เดี๋ยววันนี้จะมาเคลียร์อีเวนต์ไหนเนี่ย เจ้านี่เอาไหม ได้อยู่นะ เดี๋ยวเคลียร์อีเวนต์นี้แล้วกันเนาะ Comeplay โย ขอ skip เด้อ เอ้า ไอเราก็นึกว่าลง จากดูเนื้อเรื่องปะ ไม่ดูดีกว่า ดูแล้วยาว <laughs> โอเค โอเค ไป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  โอ้ อะไรเนี่ย ไป skip ไม่ต้องลุ้น เดี๋ยวปิดท้ายรู้เลย อ่าฮะ ไป ลงลูก อือหือ มีตัวแปลกๆมาเยอะนะ ว้าว ไฟนอล <laughs> ดูดู ดูหุ่นยนต์ตัวนี้สิแบบเดินออกมาแบบ โหดจุง ไม่ เราไปได้ มั้ง <laughs> มั้ง คุยอีกไหมเนี่ย
ななみに切れない方法はないよ。
อุ้ย โอ้โห คุย
あった。左側の方向が薄すぎたかな。
ว้าว ปกติแบบไม่ ไม่เคยเล่นตัวนี้นะ แต่รู้สึกว่า
加速してトーン。
เหมือนกันนะตัวนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ななみに切れない方法はないよ。
นะ <laughs> ว้าว พอดี ไปไหนเนี่ย เอ้า ไปไหน ชาวโลก ลงยังไง
加速してドーン。
<laughs> เป็นการเล่นที่แบบงงมาก
加速してドーン。
โอเค บินไปไหนเนี่ย
加速してドーン。
เราอยากอยู่แบบบนพื้นมากกว่า พอบินเราไม่ถนัด
はーい、ナナミの火力を味わってみない？
มีข้อดีแล้วก็ข้อเสียในตัวนะ <laughs>
ナナミに切れない方法はないよ。
ใครชอบบินก็เล่นตัวนี้ได้นะทุกคน โอ้ย ทำไม ไหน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 
ナナミに切れない方法はないよ。
อ่า ปุยไปแล้ว
ナナミに切れない方法はないよ。
โอ้ เหลืออยู่สามตัว
加速してドーン。
สอง อุ้ย ยังไปอีกหลายด่านนะ เดี๋ยว บินไปไหนเนี่ย สุด
はーい、ナナミの火力を味わってみない？
โอ้โห ไปก่อน ไม่ไหว
はーい、ナナミの火力を味わってみない？
ตอนนี้เราอยากบินลงมาก ให้ค่อยบินลง
加速してドーン。
ได้ไหม ไม่อยากแบบบินขึ้นแบบนี้เลยอะ
はーい、ナナミの火力を味わってみない？
ไม่อยากบินขึ้นเลย ชาวโลก ฮัลโหล
加速してドーン。
ไม่เอานะ ชาวโลกไม่เอานะ โอ้โห ได้บินลงสักทีหนึ่ง
人気一体。
ผ่านแล้วทุกคน ผ่านแบบงง
指揮官、ナナミとパワーちゃんって超超超すごいでしょ？
จ้ะ <laughs> เดี๋ยวนะ เขาผ่าน quest แล้ว ได้อะไรบ้างเนี่ย ไม่ได้เลยเหรอ ว่าได้ของนะ อ่า นี่เก็บไว้แลก เผื่อแบบอยากได้ตัวละครใหม่เนาะ อะไรเนี่ย อ่า เรียบร้อย เราเคลียร์แล้ว โอ้ อันเนี้ยน่าจะโหดจริง ไป ต้องมีตัวนานามินะ โอ้โห เอาตัวไหนออกดีล่ะ ขอ ขอเทสหน่อยเด้อ เขาไม่มีตัวนานามิอะสิ แล้วเขาจะลงยังไงล่ะเนี่ย เอาตัวนี้ไปแทนได้ไหม
ナナミの前には敵なしよ。
คนละนานามิเลย <laughs> มีใครแบบให้ตัวยืมบ้างคะ เขาลงไม่ได้นะแพทนี้ เขาไม่มีตัวนานามิเนาะ โอ้ยน่าเสียดาย ไม่เป็นไร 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 ลองอีกรอบเผื่อแบบ เผื่อ โอ้ ไม่มีตัวแถมไหมบ้างหรอ โอเค เขาลงไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าเขา คงเล่นได้เท่านี้ เพราะเขาไม่มีตัวนานามิเนาะ โอเค อีเวนต์นี้ก็ถือว่าเขาเคลียร์แล้วนะ แต่ว่าไปต่อแบบด่านลึกไม่ได้เนาะ ไม่มีตัวละคร ยังไงก็ ฝากช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามทั้งสองช่องเลยเนาะ Play Puzzle Channel แล้วก็ Play Puzzle Channel แบบย่ออะไรนั่นแหละ ก็ฝากติดตามด้วย ฝากติดตามทั้งหยก Play Puzzle แล้วก็ มารี Play Puzzle เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมเนาะ เดี๋ยวคำถามเขาก็ทยอยทยอยตอบเนาะ เพราะว่ามันหลายเกมมากก็คือตอบไม่ทันนั่นแหละ เดี๋ยวจะมาทำคลิปย่อยตอบนะคะ ยังไงก็ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย